โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เอ่อ สวัสดีครับ ว่างครับไม่มีอะไรทำ ใช่แล้ว ซินเจ้า เจริญเจริญ เอ่อ อ่านคอมเมนต์ไม่เจอ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่ไลฟ์นาน อาจจะไม่ค่อยชินใน ไอ จี อะไร Hello ข้าวปั้น Hello ครับ อันนี้คือ อะไรเอ่ย อ๋อ วันนี้ไม่เล่นเกมเหรอครับ เล่นครับผม เนี่ยเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะไปเล่นแล้วครับผม พี่บุญรออยู่ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มา ฉลอง เจ็ดแสนเค ครับผม เอ้ย เจ็ด เจ็ดร้อยเค ครับ ไม่ใช่ เจ็ดแสนเค พูดผิด ใช่ฮะ ครับผม กลัวคนลืมด้วยแหละครับ แบบ หายไปนานเกิน <laughs> พี่บุญเล่นเกมอยู่ครับผมเห็นออนเกมอยู่ นี่เห็นออนเกม เดี๋ยว ทักไปถามกัน อืม ผมเริ่มยาวแล้ว โอ้โห ไม่ใช่เริ่มแล้วครับ ตอนนี้คือ ผมยาวสุดๆ ยาวมาก อืม ไม่ไงเดี๋ยวคนลืมไงครับ คนจำหน้าไม่ได้ รูปก็ไม่ค่อยได้ลง หายตัวช่วงนี้เล่นแต่เกม ใช่แล้ว ญี่ปุ่นหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้ แต่ว่าออนเกมอยู่ ออน Discord อยู่ ครับผม อยากเล่นเกมโชว์เหลือเกิน แต่รอนะครับผม ผมจะมาเล่นเกมโชว์แน่นอน แต่ อืม หืม ซินเจ้า นีเฮา อันยอง อันยองจ้า ชอบเวลาพี่เปรมย้อมผมบลอนด์แล้วออกม่วงๆ หน้าเหมือนจีมิน บี ที เอส บ้าง <laughs> จีมินฝั่งฝั่งไหนครับนี่ผม ผมเนี่ยฝั่งไหนครับ อยากอยากย้อมผมอยู่ครับผมแต่รอโอกาสก่อนครับ รอรอให้ ตอนนี้ร้านทำผมก็น่าจะเปิดแล้ว รอทางพี่ๆเขาพาไปทำอยู่ครับตอนนี้ ครับผม ไหน อืม สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไร พอมาแบบอยู่หน้ากล้องคนเดียวก็แบบแปลกๆอีกละ รู้สึกไม่ชินอีกละ ปกติแบบ ตอนไลฟ์อย่างเงี้ยแบบมีเป็นงานใช่ป่ะ คนเขาจะแบบให้พูดนั่นพูดนี่ แต่ตอนนี้คือ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดอะไรดี เอ่อ สวัสดีครับผม อย่าเพิ่งลืมผมนะครับ ผมยังอยู่ครับ ยังไม่ไปไหน แต่แค่อาจจะหายไปนานนิดนึง พี่บุญไปไหนไม่รู้ครับผม แต่ออนเกม เดี๋ยวลองทักไปทาง Discord ดู Hello ทักไปแล้วครับผม Hello ลืมไม่ลงงงมากเลย <sighs> เอ่อ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม อยู่คนเดียวก็งงๆประมาณนี้แหละครับ ใช่แล้ว เอ่อ มีอะไรถามเข้ามาได้นะครับผม แก้มหายหรือเปล่าไม่หายหรอกครับผมยังอยู่นี่แหละฮะอาจจะเป็นแค่ มุมกล้องตอนนี้ยังอยู่ครับผมแก้มยังอยู่ ยังอยู่อยู่ฮะแต่ผมยาวเฉยๆ ก็เลยดูแบบ ผอมลงแต่ จริงๆไม่ได้ผอมลงครับผมก็อ้วนเท่าเดิมแหละครับ ใช่แล้ว <laughs> อาจจะผอมลงแต่แต่แก้มผมไม่ได้ลดลงครับผมแก้มก็ยังอยู่ครับงงเหมือนกันเพราะว่า ออกกำลังกายแต่ว่า แก้มไม่หาย มัดผมไหมคะเดี๋ยวผมจิ้มตาครับมันจิ้มอยู่แล้วครับผมตอนนี้ ไปหาแม่พี่บุญยังครับเอ่อ ยังไม่มีโอกาสเลยครับผมตอนนี้ น่าจะยุ่งๆอยู่ครับ ใช่ <laughs> พี่บุญไปไหน พี่บุญไปไหนไม่รู้ครับผม ก็คือออนเกมออน Discord อยู่แต่ว่า ไม่ตอบ แต่ว่าไม่ตอบ ใช่แล้ว ให้พระอาทิตย์ได้ทำงานบ้างคะคืออะไรฮะ งง พี่เปาเป็นติ่งไหมคะเอ่อ เราใช้คำว่าแบบชื่นชอบดีกว่าเพราะว่าผมแบบ ไม่ได้ติดตามใครจริงๆจังๆขนาดนั้นแต่ว่าแบบ ชื่นชอบครับผม ใช่ จริงๆหลายคนที่เข้ามาดูก็คือเข้ามาดูเพราะว่ากลัวลืมหน้า ใช่ไหมฮะใน ไอ จี เนี่ย กลัวลืมหน้าแบบ กลัวจำหน้าไม่ได้แล้ว ซาลามัสซาชอปี อะไรพี่ต้นน้ำเงี้ยพี่ต้นน้ำมาแล้วครับ คุณต้นน้ำ <laughs> มีคำถามเข้ามานะครับ เอ่อสำหรับใครที่เกิดวันนี้หรือช่วงนี้นะครับผมก็ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ครับรวยๆเฮงๆครับ พรุ่งนี้เจอกันครับพี่ต้นน้ำเจอกันจ้า ต้นเหนียม พี่ต้นเหนียม เป็นเขินเลยอยู่ๆก็ ไม่รู้จะพูดอะไร อืมขอโทษนะครับผม อาจจะเบื่อๆกัน อยากดูลองของแล้วนี่ ใคร ใครดู teaser แล้วบ้างครับผม ชูมือขึ้น ไม่มีใครช่วย เฮ้ พี่เปรมมีตากี่ชั้นคะ ตาชั้นเดียวครับผม <coughs> ตามีตาชั้นเดียวครับผมแต่ว่ามีตาคนเดียวนะ ใช่แต่ตาก็เสียไปแล้วครับ เมื่อไหร่จะไปตัดผม เร็วๆนี้แหละครับผมยาวรำคาญมากเลยตอนนี้รำคาญผมตัวเองมากเลยตอนนี้ ให้ผมทรงอะไรดี นี่ นี่ อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ อันนี้ก็กลายเป็นเด็กอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ย อย่างนี้กลายเป็นเด็ก แปลกๆอะทรงเนี้ย หรือว่าข้างนี้ สวัสดีครับผมเด็กชายเปรมนะครับผม เอาทรงเดิมดีกว่า สวัสดีพี่ชีวินครับผม พี่ชีด่าผมหลายหลายคนน่าจะรู้จักผู้กำกับ พี่ชีวินนะครับผมผู้กำกับชื่อดังเขาชอบด่าผมว่าอ้วน เออ ไปตัดผมกับไปตัดผมยายซี คืออะไร ยายพาไปตัดผมหน่อยสิครับผม จ่ายให้ด้วย สวัสดีครับพี่เปียว น้องเปรมได้กลับอุบลบ้างปะครับ เพิ่งเพิ่งกลับไปครับ แล้วก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ ก็อีกสักพักก็จะได้กลับครับผม เออ อะไรเอ่ย อ้วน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  พี่บุญหายไปไหนไม่รู้ พี่บุญหายครับ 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 บุญหายไปแล้ว อะไรตื่นนอน เพิ่งตื่นนอนใช่ไหม ไม่ใช่ เพิ่งไปวิ่งเสร็จ เดี๋ยว อ่ะพี่บุญตอบแล้ว รอแป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหล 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 พี่ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล พี่บุญไมค์พี่พังหรือเปล่า ฮัลโหล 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 what's up ก็คือ ไมค์พี่บุญพัง นี่ไง ฮัลโหลพี่ เข้ามาไลฟ์ใน ไอ จี ด้วยหน่อยครับ ด่วนด่วน <laughs> ติดเกมครับช่วงนี้ยอมรับครับผม มีไมค์ด้วย ฮัลโหล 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 นี่ไง มาแล้ว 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 เอาพี่บุญไม่รับ โล พี่บุญไม่รับ รำคาญผม พี่ชีวิน งอแง ไม่ได้งอแงคนอื่นเขาตามด้วยไง คนอื่นเขาตามด้วยผมเปล่านะ ไม่ได้งอแงครับผมตอนนี้เน็ตที่บุญน่าจะพังอยู่มั้งฮะ คือมันขึ้นว่ากำลังรอบุญ แต่ว่า ภาพมันยังไม่มา หิวข้าวดิ กินข้าวบอ มันไม่มาครับ มีข้าวด้วย อ้าว พี่บุญไม่สามารถ เข้าร่วมได้ อะไรพี่ชีวิน please อะไรจ๊ะคุณยาย โอ้โห ทำให้หน่อยคืออะไรผมอ่านไม่ทันตะกี้ ขอใหม่ได้ไหมครับพี่ชี พี่มาใหม่ได้ไหมครับ พี่ชีพิมพ์อะไรมา อ่านเม้นฉันอ๋อฉันอ่านอยู่ครับคุณยาย ฉันอ่านอยู่ตลอด มีเงินบา
มิ่งกันละบ้า
เอาออนเกมอยู่ทำไมไม่ไม่ได้เล่นอ่ะพี่
ดูหนังอยู่
โอ้
โหอะไร
ขาดสหายร่วมรบตั้ง
<laughs> พรุ่งนี้เอากี่โมง
อะไรพี่
พรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้
ฮะ
มั้ง
อ๋อ
น่าจะรู้
โอ้
เล่นเกมเหรอ
เราไม่รีบนอนเราไม่รีบนอนนะ
เนี่ยอาบน้ำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเล่นเกมเสร็จจากกระเป๋านอน เล่นไหม
เล่นดิ
วันนี้ ทักทายคนดูหน่อย คุยกับเขาหน่อยสวัสดีครับนะ สวัสดีครับผมชื่อบุตรครับ
สวัสดีครับ
เขาลืมหน้าพี่หมดแล้ว
โอ้เขาลืมหน้าใครดีกว่า
ใครไม่ได้ ไลฟ์นานกว่ากันวะ
ไปมันไม่ได้ไลฟ์นานกว่าอีก
เนี่ยอะไรพี่ชีนบอกว่าอะไรบุญใกล้กล้องมากใจสั่นไปหมด
อะไรพี่ชิ
<laughs> อะไรของคุณยาย เดี๋ยวพร้อมเป็นเกมเมอร์พร้อมพร้อมแบบ อาบน้ำยังพี่
อาบแล้วไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้อยู่แต่บ้านเนอะ
โอ้ผมเล่นกันตอนกลางวันไม่มาเล่น
เอาไม่บอกอ่ะ
แล้วไม่เข้ามา
เอา พรุ่งนี้ไปกี่วัน
ไปวันเดียวครับ
โอ้เหนื่อยตาย
เอ้ยไปสอง
เอาไปสองเลยเหรอ
ไปสองวัน
โหไม่บอกไปสองวันจะไปด้วย
บอกคุณปาร์ตี้เลย
โอ้ย ไม่ทันละมั้ง
บอกคุณปาร์ตี้อยู่ รวยซะอย่าง
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย
<laughs> ตั๋วแพงไง
โอ้ย
ไกลวัน
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาไงดีไปดีไหมเนี่ยเบื่อบ้านน่ะ
เอา ยังไงอ่ะให้ผมโทรบอกพี่ปาร์ตี้ไหมอ่ะโอเค
อืม ไปดีไหมไปก็ได้
<laughs> อะไรมันจะแบบปึบปับขนาดนั้นคุยกัน
เบื่อไปไหนก็ได้อ่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห อะไร
เอ้ยผอมลง
สุดปะ
เออผอมลง
ใช่ไหมใช่ไหม วันช้อปปี้อ่ะไม่ไหว เยอะมาก นี่คือวิ่งทุกวัน
ตัวระเบิด
แต่วันนั้นวิ่งแบบวิ่งทุกวันนี่เพิ่งวิ่งเสร็จวันนั้น ขอมยัง
ฝากลองของเร็วฝากลองของ
อ๋อฝากลองของ
อืม
อ่ะอ๋อ บุญโกหกน้อง
อะไรอ่ะ
ปุ๊ พี่บุญพูดจริงแล้วผมผอมลง
จริงเรามีพูดจริง
ใช่ไหม ที่บอกว่า
ผอม
แต่แค่แบบแก้มันยังไม่หายเฉยแต่วันที่เป็นไลฟ์ Shopee นี่คือแบบ มาจังที่มา
<laughs>
ตรงนี้หน้านี้เต็มเวฟ ยืนตรงไหนก็บัง เออ ฝากลองของอะครับก็สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับผมฝากดูด้วย เอ่อหลังข่าวสามมิตินะครับผมประมาณห้าทุ่มครึ่ง มันไม่ใช่
teaser ตัวใหม่เขาออกแล้วนะรู้ยัง
เห็นแล้วดูแล้วเรียบร้อย
เออ
แล้ว ทำไมผมตัวเล็กจังวะ
วายเอาอะไรมานัดกิน
มีหนึ่งที่ ทำไมผมตัวเล็กจังวะ มันเป็นมุมกล้องแหละผมยืนอยู่ข้างหลังไงผมเลยดูตัวเล็กไง จริงๆเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่า ใครเป็นใหญ่
<laughs>
<laughs> ทุกคนจะรู้นะครับผมหลังดูซีรีส์ลองของแล้วจะรู้ว่าใครเป็นใหญ่
เลย
นะจริงๆ เขาบอก ดาวมีใบเบิงโอ้
อืม
ผม อย่าเพิ่งเลย เขา
ทำไมเสียงมันขาดขาดหายๆอ่ะ
ทำไมเสียง เนี่ย ได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
แต่แบตผมจะหมดจัดตอนนี้ เสียงอะไรอ่ะจ้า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 
เสียงหมา หม้อมานี่เรา
ขอดูหน้าหมา
นี่เรามา นี่แล้ว อืม อืม เอลโม่ เอลโม่ครับ
คืออะไรนะ
เอลโม่
อันนี้ตัดขนให้มันด้วยปะเนี่ย
ใช่ที่จริงมันเป็นพันธุ์ชิสุ
ใช่ไหม เอ้ย แล้วโอริโอบราวนี่อ่ะ
ไม่อยู่อันนั้นอยู่บ้านพี่นิว
อ๋อ ปากสวยมากเฮีย
ใช้ฟิลเตอร์ฮะถ้าไม่ใช้คือหน้าหน้าโทรมจัดไม่ไหวอยู่ใต้ตา
เฮ้ยเดี๋ยว ฟิลเตอร์อะไรวะ
เฮ้ย
<laughs> เอที่
อย่างแบ๊ว
สวัสดีมนุษย์โลก
<laughs>
สวัสดีจ้า มีอะไรอีก เออก่อนมี อันนี้อะไร
เออ อะไรอ๋อ
เป็นเกม อันไหนวะ
แล้วมันเล่นเกมอะไรตอนไลฟ์เนี่ย
โชว์ให้คนดูว่าเราสายตาดี เฮ้ย
วายกดผิด
นี่ถูกอยู่อันให้ อืม
เอาล่ะ ไม่อันที่สามอันซ้ายแถวที่สามโม
โอ้โห เอ้ย
กาก
เอ้ยไหม อ๋ออันนี้ มา เราดูบ้างกันนะ แข่งกันไหม เฮ้ยอันไหนวะ อืม นี่ โอ้โหอันไหนวะเนี่ย
<laughs>
อันไหนวะ อ๋ออันนี้
โอ้กากแค่
ผมได้เท่าไหร่วะเนี่ย มันดูไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่ ไม่เป็นไรไม่เล่นละโทรศัพท์แบตจะหมด เดี๋ยวยิ่งสู้
วาย
เอาออกยังไงนี้ฟิลเตอร์นี้
ข้างล่างนี้เออ
อากาศดีจังเลยอยู่ข้างบน
เมฆเยอะเนาะ
เมฆเยอะ เมฆเยอะดีอากาศดี
พรุ่งนี้ไปกี่โมงนะสิบเอ็ดหรือเจ็ด
เจ็ด
โอ้ตื่นเช้าว่ะ
โมงจ้า เจ็ดโมงจ้า แต่ว่าสามเก้าโมงมั้งออกแต่ว่าที่คณะเจ็ดโมง
อ๋อ
อืม ถ้าเรามาเล่นเกมโชว์เขาเลยนะ
เราจะหัวร้อนนะ
เออ เดี๋ยวผมว่าเราอย่าเล่นเกมโชว์เขาเลยดีกว่า
จริง
มาทักทายคนดูหน่อยก่อนไป แบบวันนี้ที่มาไลฟ์ก็คือแบบเป็นการฉลอง ไม่ไม่เชิงฉลองหรอกแต่แบบกลัวคนลืมหน้าด้วย แล้วก็บวกกับ เจ็ดร้อยเค อย่างเงี้ยที่สนับสนุนกันมา ก็กลัวเขาลืมหน้าอีกก็เลยแบบโผล่หน้ามาให้เขาเห็นหน่อย กลัวเขาลืมหน้าผม อืม ก็เอาช่วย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 ทำมาหากินด้วยครับ บอกคน
ก็เปรมสเปซครับเปรม underscore space ฝากไป follow ด้วยครับ ขายตรง
ไม่ใช่ไหม แบบสวัสดีคนดูแล้วแบบ
อ๋อ สวัสดีครับ ก็ฝาก follow เปรม underscore space ครับ
<laughs> ดีมาก
เย่
ครับผม
ไป
ไปเล่นเกมกัน
บอกพี่ตี้ด้วย
แล้วคนก็ ไปอีกแล้ว ไม่นานนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนครับผม
บอก
เดี๋ยวผมกับพี่ฝนจะไปเล่นเกมโชว์ให้ดู แบบเปิดกล้อง
ใช่ใช่เร็วๆนี้
รอแป๊บขอเวลาก่อนนะฮะ เซอร์ไพรส์แน่นอน เซอร์ไพรส์ปะวะ เซอร์ไพรส์แหละ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย เร็วๆนี้แน่นอนครับ จะมี
ได้ครับ
เล่น จ้าทุกคน ฝากดูด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ ผมค่าตัวสิบล้าน ที่ผมต้องจ่ายให้เขา
ไหน
เดี๋ยวโอนให้นะ
ไหน
โอนให้สิบล้าน
เออ ให้มันจริงนะ
เดี๋ยวโอน <laughs> เดี๋ยวโอนให้ในเกม เฮ้ย ในเกมมันแพงนี่หว่า
<laughs>
<laughs> เอาเป็นสิบล้านลอยๆแล้วกัน ลอยๆไปก่อน อืม ครับผม
ไปแล้ว เดี๋ยวต้องมาโทรหาพี่ตี้ก่อน
อ่า พี่โทรหาพี่ตี้แล้วพี่เข้า Discord มาแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย
ครับผม คุณพี่ก็ได้ไปแล้ว ส่วนตัวน้องเองก็กำลังจะตามไป เพราะว่าอยากไปเล่นเกม <laughs> อย่าเพิ่งด่าผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆนะครับ เร็วๆนี้แน่นอน สินสอดใช่ไหม โอ้สินสอดแพงไปครับผม <laughs> สำหรับใครที่จะไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับผม คุณนายครับ ฝันหวานๆเด้อ ผมก็ขออนุญาตไปนะครับ เดี๋ยวผมเซฟไลน์ไว้นะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ยังไม่ลืมกันด้วย เนี่ย ผมอยู่คนเดียวผมพูดแปลกๆแหละ พูดไม่เก่งอยู่ละ โอ้ แต่ไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนกันมาเนาะ ไปว่างๆก็เข้ามาดูกันได้ ถ้าผมมีเวลาบ้างที่จะมาไลฟ์ก็ฝากดูนะครับ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เด้อ สำหรับใครที่ไปหนีด้อมหรือหนีหนีอะไรก็ ควิกควิกควิกกลับมาจ้า กลับมาตรงนี้สิ ใช่ไหม <laughs> หยอกนะครับผม ก็แค่ไม่ลืมกันก็พอก็ดีใจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกันด้วยจ้า <laughs> ฝันดีครับผม บ๊ายบาย